ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมอ่านี่แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวลูกคอกนะครับเนาะอ่าเป็นงัวจากคอกบ้านๆนี่นะครับพี่น้องอ่าสำหรับคลิปนี้ผมกะอยู่ที่บ้านดอนก่อตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อวันนี้มีงัวมาให้พี่ให้น้องชมครับอ่าเป็นงัวแม่ลูกนะครับพี่น้องเนาะสองโคมนะครับพี่น้องซึ่งโคมนี่ก็เป็นอ่าอ่าโคมแม่ลูกตัวแม่นะครับเด้อทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แล้วก็อีกโคมหนึ่งเป็นลูกตัวผู้นะครับเนาะอู้แม่ขาวๆยืนอยู่คุณครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องอ่าเดี๋ยววันนี้กติพาพี่พาน้องมาพูดคุยกับทางเจ้าของงัวกันนะครับพี่น้องเนาะว่าอยู่นี่นี่เพิ่นจะเปิดแบบใดตาอ่าผมบอกได้เลยครับว่าอ่าน่าจับต้องแน่นอนจับต้องได้แน่นอนครับพี่น้องอ่าแล้วก็สำหรับนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดที่อ่าไม่เห็นการแจ้งเตือนนะครับพี่น้องเนาะจากช่องของ Boonchoo Channel นะครับพี่น้องเนาะก็ให้พี่ให้น้องนี่อ่ากดยกเลิกการติดตามไปก่อนครับพี่น้องแล้วก็กดติดตามเขามาใหม่นะครับพี่น้องเนาะพร้อมกับกดสั่นกระดิ่งไว้ครับพี่น้องและแค่นี้พี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากอ่าก่อนก่อนไผ่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่นะครับพี่น้องอธิพาไปพูดคุยกับทั้งอ่าเจ้าของงัวกันครับพี่น้องบัดนี้อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ามื้อนี้เห็นว่ามีอ่างัวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นงัวจากคอกเลยนะครับเนาะ
แม่นครับผม
มื้อนี้มีอ่ามาให้เบิ่งแบบใดนะครับเป็นเห็น
ก็เป็นแม่ลูกสองคมครับ
อ่าแม่ลูกสองคมแล้วก็ไอ้มี
ชาเล่แม่หนึ่งครับ
ชาโลเล่แม่นึงเป็นงัวสาวนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่าอยู่ในนี่เลยครับเอาเริ่มจากคู่นี้ก่อนครับบัดนี้อ่าเดี๋ยวนะครับพี่น้องเอาคู่นี้ก่อนนะครับเนาะอ่าซึ่งคู่นี้เป็นแม่ลูกอ่าลูกตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อายุจักเดือนเหรอครับตัวนี้
อายุสามเดือนครับเก้ามือครับ
อายุสามเดือนกับอีกเก้าวันนะครับพี่น้องเด้อนี่นะครับแม่เพิ่นอ่ายืนอยู่นี่แหละครับมาในตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนของแม่เพิ่นเหรอครับ
ตัวที่สองครับ
เป็นลูกตัวที่สองนะครับอันนี้เป็นลูกตัวเมียนะครับพี่น้องนะอ่าส่วนสูงตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณร้อยเซนนะครับพี่น้องกับตัวแม่เพิ่นส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอ่าอยากจะได้งัวอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าทายาทของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก เนื้อหนังนี่น้ำไหลด้วยครับตัวตัวน้อยๆตัวนี้อายุสามเดือนกับอีกเก้าหมื่นนะครับพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้คู่นี้จังไงของเขาเนี่ยเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบเจ็ด
เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากได้อันนี้เปิดไว้ถือว่าแปดสิบเจ็ดนี่เป็นราคาห้องนี่ครับพี่น้องก็อ่าสามารถต่อรองได้ครับแล้วก็ได้งัวสองตัวถามนะครับไอ้แปดไอ้แปดสิบเจ็ดนี่ต่อรองได้หน่อยหรือได้หลายสำเร็จครับนี่
ต่อรองหลายๆอยู่ครับ
ถือว่าต่อรองได้หลายนะครับพี่น้องเด้อนี่เจ้าของงัวเพิ่นครับพี่น้องเนาะต่อรองได้เยอะวันนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้พี่ให้น้องนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์ แปด สาม
สองห้าศูนย์
สอง ห้า ศูนย์
สามหกสามสี่
สามห หกสามสี่ อันนี้อยู่บ้าน
ดอนกอ
ดอนกอตำบล
วังแสงครับ
อ่าวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนหน้าของแม่เพิ่นครับนี่แหละครับพี่น้องส่วนหน้าของแม่เพิ่นนะครับเด้อนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ห้องไว้แปดสิบเจ็ดครับผมอ่า ส่วนสูงก็หนึ่งร้อยสี่สิบบวกด้วยครับตัวของแม่เพิ่นนะครับนี่ลูกอะกำลังกินนมอยู่ครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนหน้าของลูกเพิ่นครับพี่น้องทายาท ซี วาย ศูนย์ เก้า หก อันนี้เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ
เรียบร้อยครับ
ทำเขาเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องตัวนี้นี่แหละอ่าเบิ้งพี่น้อง รูปร่างโครงสร้างของเนื้อหนังนะก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับพี่น้องเนาะเบิ้งน้ำยังยังหนาเลยแหละนี่มาแบบย่อยๆเลยครับพี่น้องเนาะนี่เบิ้งลึงครับพี่น้องเนื้อหนังนี่ก็ถือว่าอ่าหนังหนาซ่าใหญ่อยู่ครับพี่น้องตัวน้อยๆนี่ก็ได้เนาะอ่าสีแดงๆนะครับเด้อนี่แหละครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้คู่นี้แปดสิบเจ็ดนะครับย้ำครับพี่น้องเนาะอ่า บัดนี้ในส่วนของอ่าแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนท้ายนี่นะครับพี่น้องเบื้องหางเนาะก็ถือว่าหางยาวแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ หางยาวพวงใหญ่อยู่ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าส่วนท้ายด้านนี้นะครับพี่น้องเนาะ อ่า นี่นะครับอ่า นมสีเต้าเต้ามีติงออกมานิดนึงนะครับเนาะ อ่านมมีไอ้ติงออกมานิดนึงนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้คงจะบ่เป็นปัญหานะครับพี่น้องเนาะในการเลี้ยงลูกให้ลูกนะครับถ้าผู้ใดมักแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ อ่า นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้เบิ้งมุมกว้างๆครับพี่น้องเบิ้งทายืนเนาะตำนี้ขาทกขาถอนตรงนี้รับประกันนะครับเนาะ
รับประกันครับ
รับประกันนะครับพี่น้อง
ขาทกขาถอนหมดลูกรับประกันไปครับ
อ่านี่นะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ้งอีกอ่าโคมแม่ลูกโคมหนึ่งครับพี่น้องอ่าซึ่งโคมนี่ถือว่าเปิดไว้ห้องห้องไว้หลายสุดแล้วนะครับเนาะแปดสิบเจ็ดบัดนี้คู่แม่ลูกโคมขาวนี่ก็ถือแล้วไม่นี่ถือก็นี่อีกหลายครับพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ้งโคมนี่กันครับพี่น้องบัดนี้
หลายส่วนแล้วครับ
อ่านี่นะครับพี่น้อง สำหรับโคมนี้นะครับพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวผู้อันนี้ทายาทของพอไหนครับลูกคนนี้
เค เอฟ สามหนึ่ง
ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องเด้อตัวแม่ส้นสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกนี่ดอก
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับพี่น้องเด้อซึ่งแม่ตัวนี้ก็จะเป็นออกลักษณะสีขาวนวลๆจะออกอ่าสีนวลๆพี่น้องเนาะแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับผม ลูกเพิ่นนี่ก็อ่าเป็นทายาทของ เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นตัวผู้นะครับตัวนี้นี่แหละ ทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง ไอ้ลูกเพิ่นในจักจักเดือนเหรอครับนี่
สองเดือนครับ
สองเดือนนะครับพี่น้องได้เป็นลูกผู้นะครับนี่นี่แหละถ้าผู้ใดมักอ่าง้อลูกผู้นะครับเนาะทายาทก็ถือว่าเป็นพอพันธุ์นี่ที่พันธุกรรมดีแล้วครับพี่น้องเนาะอ่าถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องเด้อผมบอกได้เลยว่าอ่าคู่นี้ที่เปิดมานี่ก็ถือว่าต่ำก็คู่แรกหลายครับพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะส่วนท้ายของแม่เพิ่นล่ะครับพี่น้องนี่ก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นจังไดนี่นะครับนมนะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ บัดนี้คู่นี้อ่าเปิดอยู่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าครับ
สี่ สิบเก้าด้วยครับพี่น้องเด้อสี่
ต่อรองไหนเราเหรอ
สี่หมื่นเก้านะครับอันนี้เป็นราคาห้องก็ถือว่าเพิ่นบอกว่าต่อรองได้คือเก่านะครับพี่น้องเนาะก็อยากจะได้แบบใดมาคูใดเด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้เป็นวัวจากคอกบ้านๆซึ่งเป็นงัวลูกคอกของเพิ่นเองครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่นะครับแม่กินหญ้าดีๆครับพี่น้องเบิ่งอ่า นี่นะครับพี่น้องอาจารย์ไอ้ เค เอฟ ตัวน้อยๆนี่เป็นลูกตัวที่ใดของของแม่นี่นะครับ
ตัวที่สี่เหรอครับ
ตัวที่สี่นะครับพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าแม่นี่เลี้ยงลูกดีอยู่แม่นบ่ครับตามที่เลี้ยงมาอืม
ดีครับดีครับ ก็หลังจากกินนมไปแล้วสามสี่เดือนเลยก็เคยสิตั้งเคยสิสัตว์ครับลูกมัน
อ่าเนี่ยเนี่ยครับเห็นนะครับเด้อ ส่วนของลูกก็สิ
ปวดนะ
แดงๆนะครับพี่น้องเนาะเออเอาเป็นว่าเดือนนี้นี่ผมไม่ถ่ายคลิปงัวในเล่นอยู่กับฝนทั้งเดือนเลยครับพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะถึงฝนนี่ตกแดดสิออกทำไหนผมกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวคือเก่าครับพี่น้องอยากจะได้แบบใดคอกใดเนาะซึ่งราคางัวนี่ผมกับพยายามที่หาให้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับพี่น้องเนาะอ่า นี่นะครับผมถ้าชอบแบบนี้นะพี่น้อง มีให้นะครับเนาะซึ่งงัวอยู่นี่นี่บ่ท่านได้หมดแค่นี้เด้ครับพี่น้องก็สิเห็นเป็นอ่าวัวชาโลเล่นะครับพี่น้องเนาะเป็นงัวสาวอยู่ในคอกอีกอ่าตัวหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งไอ้ งัวสาวชาโลเล่ในคอกอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งกันเลยครับบัดนี้ อ่าเดี๋ยวตัวนี้เอาท้ายในคอกกันแล้วกันครับพี่น้อง เห็นว่าชาโลเล่ตัวนี้นี่เป็นไอ้งัวสาวเป็นบ่ครับ
ว่าว่าสาวสิบแปดเดือนครับ
อายุสิบแปดเดือนนะครับพี่น้องเด้อไอ้มันขึ้นจักรอบไหมครับนี่
ขึ้นสองรอบแล้วครับ
ขึ้นสองรอบแต่ว่าบ่ได้ผสมนะครับพี่น้องเด้อท่านได้ผสมถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้อ่าวัวชาโลเล่นะครับเนาะ
เลือดเจ็ดสิบห้าแล้วครับ
ตัว อันนี้ก็ครับ
เลือดสูงแล้วครับเลือดเจ็ดสิบห้า
โอ้เลือดสูงเลือดเลือดเจ็ดสิบห้าแล้วครับพี่น้องเออเป็นชาโลเล่เลือดสูงแล้วเด้อครับนี่ตัวนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปเป็นแม่พันธุ์หรือว่าอยากจะเอาไปเป็นแม่พันธุ์งัวต้นน้ำนะครับพี่น้องเนาะอยู่ชาชาโลเล่อยู่นี่ก็มีครับผม อ่านี่นะครับเด้อส้นสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณร้อย สามสิบห้าบวกขึ้นกันแหละครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวกคือกันนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เด้ออ่าออกมาไอ้บ่ได้ครับพี่น้องท้ายในคอกนี่แหละอ่าเนาะ นี่นะครับพี่น้องตัวนี้เนาะเดี๋ยวที่พาให้เบิ่งอ่าโดยรวมๆนะครับพี่น้องเนาะ อ่า นี่นะครับพี่น้อง บัดนี้ไอ้ชาโลเล่ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ห้าสิบสามครับ
เปิดไว้ห้าสิบสามนะครับพี่น้องเด้อก็ถือว่าไอ้เป็นราคาห้องแล้วครับถ้าถูกใจจังไดก็ให้พี่ให้น้องมาต่อรองอยู่หน้าคอกเอาแล้วก็หรือว่าไอ้โทรสอบถามตามเบอร์ที่ผมจะขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับพี่น้องเนาะก็งัวอยู่บ้านดอนกออ่าตำบลวังแสงอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องอันนี้เป็นวัวชาโลเล่อ่าสาวสิบแปดเดือนนะครับพี่น้องเด้อพร้อมผสมแล้วล่ะครับเดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ่งอ่า ในใกล้ๆครับผม นี่แหละ อ่านี่นะครับเด้อ วัวชาโลเล่นะครับพี่น้องเนาะอยู่นี่เพิ่นมีนะครับ เผื่อมีผู้สนใจงัวชาโลเล่นะครับพี่น้องเนาะนี่แหละส่วนไทยก็ได้ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ อ่าว่าเป็นอย่างไรมักบ่ครับพี่น้องแบบนี้นะครับเนาะ อ่านี่นะครับผมอยู่นี่เพิ่นมีงัวมาให้สองโคมครับก็ถือว่าราคาบ่แพงครับพี่น้องตามที่ผมไปเบิ่งมาแล้วเนาะอ่าเพราะว่าได้คู่แม่ลูกนะครับพี่น้องเนาะอ่าถ้าใครสนใจแบบนี้ก็มีให้ครับอยู่อ่าอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่จังในคลิปนี้ผมก็ขอพ่อไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะกะจังไดก็ให้พี่ให้น้องเขามาเบิ่งอ่าตัวจริงอยู่หน้าคอกใดเด้อครับพี่น้องเด้ออ่าอ่าฝากพี่ฝากน้องติดตามกันแล้วกันครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปเบิ่งอ่าคอกใดฟาร์มใดก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพ่อไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ